อ้าว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็อยู่กับแม่ที่เดอะมอลล์บางแคนะ เรามาซื้อของกัน
ใช่
น้องฟิวกับพ่อก็อยู่ที่คิสซูน่า
สับสนนิดหน่อย
ใช่สับสนกับคิสซูเนี่ย เย่ได้ของอะไรไปบ้างก็ได้นี่ ลิปสติก <laughs> แม่ลองแล้วแม่แบบแม่ชอบ นี่นะคะ NYX เลย เดี๋ยวเราจะไปดูเสื้อผ้ากันใช่ไหม ตอนนี้ยังหาร้านสวยๆไม่ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ นี่อุตส่าห์ไลฟ์สด IG เอ้ยไม่ใช่ IG ไลฟ์สด YouTube ไม่มีคนดูเลย
อ้าว
เศร้า
เงียบมาก
เงียบกว่าช่องใหญ่อีกอะอะไรอะเสียใจมาก
อ้าวไม่มีคนทักเลย
เศร้า ไม่ตอนแรกอะทำไปรอบแล้วไม่มีคนดูเลยเลยแบบว่าลบทิ้ง
อุ้ยมาแล้วสองคน
ไปทางไหน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฮูแม่เด็กมาแล้วเด็กมาแล้ว
อ้าวมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ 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 มาแล้ว ไปไหนคะ อยู่เดอะมอลล์บางแค เรามาดูเสื้อผ้ากัน
แล้วเพื่อนๆชอบสีอะไรมั่งอ่ะพี่ฟิล์มชอบสีอะไร
หนูชอบสีฟ้า แต่ว่าถ้าเราจะไปงาน YouTube เราต้องใส่สีแดงแม่
ใช่เหรอ
ใช่ แต่ปีนี้เขาไม่คุมโทนไง
ใส่แบบไหนก็ได้
ใช่
เอ้ามีเพลงเข้าไปไหมเนี่ย <laughs>
มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เราเดินซื้ออะไรกันบ้าง แม่เราไปไหน
หาดูร้านเสื้อผ้าก่อน
ไป แม่นี่โห เดินไปเดินมาหลง <laughs> ได้ของมาแล้วนะเนี่ย เนี่ย
บอกตรงๆเริ่มหลงจริงๆอะเนี่ย
หลง เอ้ยไม่แต่ถ้าเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็จะถึงชั้นของเล่นใช่ไหม
ไม่
ไม่หลงหรอก เพื่อนๆมาดูกัน 121 คนแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ เป็นการไลฟ์ YouTube ครั้งแรกของฟิล์มนะคะ นี่
โอ้ขนมอะไรอ่ะ
เหมือนโมจิอะแม่ น่าทานอะ
แม่เริ่มหิวข้าวแล้ว
ฟิล์มเริ่มเมื่อยแล้วถือโทรศัพท์ <laughs> ไปแอบทานข้าวก่อนไหม
อย่าเลย
โอ้
เข้ามา
เอาเลี้ยวเลี้ยวแม่เลี้ยว
นี่เอาเหมือนในแบบนี้ไหม
ชอ อยากไปดูอุ๊ย
อะไรนะ
อาดิดาสป่ะอาดิดาสสปอร์ตไปดูรองเท้าไม่ตอนแรกอะฟิล์มอยากได้เป็น ชุดอาดิดาสเห็นลายเขาสวยมากอยากใส่ อยากได้รองเท้า
มันแพง
มันแพง อ่ะไปดู อาดิดาสเห็นไหมอาดิดาสอยากได้มาก แม่นี่เดินแบบชำนาญมากอะบอกเลย โอนิซุกะ อยากได้รองเท้านี่เนี่ยอยากได้เป็นโอนิคู่สีชมพู
<laughs> แม่สั่งไว้แล้ว
แม่ทำไมแม่สั่ง
แม่สั่ง
สีชมพูที่หนูชี้เมื่อกี้นะ
ไม่แม่สั่งสีขาวไว้
อ๋อ original ป้าเห็นพ่อให้ดูอยู่ที่นั่นที่แม่อยากได้มานานแล้วนะคุณนั้น
ใช่
ดูเขาสั่งหิ้วจากญี่ปุ่นแล้วฟิล์มล่ะ
นั่งเครื่องนี้มันตามมา
ได้อะไรได้กล่องพัสดุของแม่ที่แม่แกะแล้ว
เอาแค่นั้นแหละพี่ฟิล์ม
โอ้โหนี่ไม่พ่อเขาส่งไนกี้มาแต่ก็ ที่ส่งมาไม่สวยอะ เลยไม่เอา พี่ฟิล์มมิซูกุชิโหน้องทักมาเยอะมาก ไปดู Adidas กับหนูกัน
เอ้าเมื่อกี้ผ่านมาแล้ว
Adidas อยู่ฝั่งนู้นก็มี เมื่อกี้มันเป็นสปอร์ตกีฬาอันนี้เป็นชิวๆ
เอา เอาแม่เริ่มเมื่อยแล้วเดี๋ยวจะไม่รอน้องฟิล
เฮ้ยแม่มีแวนส์ เนี่ย เสื้อสวยๆเยอะแยะจริงๆ แม่ รองเท้าที่หนูส่งให้แม่ดูมันไม่มีเนาะ เนี่ย ค่ะเนี่ย New Oliver
เขาใส่ออกกำลังกาย
มันใส่เที่ยวก็ได้
ไม่ได้
ต้องได้ คนดู300แล้วดีใจ <laughs> หุ่นเป็นไรจะเอียงเหมือนน้องฟิวทำไมเอียงแบบแอนพุง
อ่ะ เราหาทาง
เราจะไปไหนกัน
เราหาทางออกสิ
นู่นตรงมานู่นสิ แม่พางงนะเนี่ย
ไม่ใช่แม่ว่าปวดขาไม่เดินไม่ไหวแล้ว
ปวดขาเดินไม่ไหวนะคะ
ปวดหัวเข่า
แต่เห็นเดินมาหลายชั้นแล้วพอมาเจอชั้นนี้ที่ไรปวดหัวเข่า
มันแพง มันแพงเลยไม่อยากเดิน
โอ้อะไรอ่ะ
ชั้นนี้มันแพงเลยไม่ค่อยอยากเดินเท่าไหร่
แต่ทำไมแม่ได้อ๋อแม่ที่จากญี่ปุ่นมาเลยถูกกว่าที่นี่ใช่ปะ
ใช่
แป๊บนะ เสียงเพลงเข้า อย่าพึ่ง รีบเดินรีบเดิน นี่วันนี้ก็คือมาช็อปกับแม่นะคะ คือเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นฟิล์มเดินกับแม่นะคะ แบบเดินสองคน โอ้โห ปิ๊งปิ๊ง <laughs> โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฟิล์มกับแม่ก็ต้องไปก่อนนะคะ ช่วงฟิล์มเพ้อเดินกับแม่ <laughs> บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ